สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Harry Channel นะครับ วันนี้เรามี รถมาเซอร์ไพรส์ครับ มาเอ้ยไม่ใช่สิครับ มารีวิวครับ อันนี้มาจากแขกรับเชิญ ช่องเด็กชายศุภณัฐครับ ไหนเราไปเปิดดูกันเลยครับ อ่ะอย่าเพิ่งครับ คุณต้องทายก่อนว่ามันคืออะไรครับ
รถแม่
ไม่ใช่ครับ
รถถัง
ไม่ใช่ครับ
รถปูน
ไม่ใช่ครับ
รถขี้
ไม่ใช่ครับ
รถตำรวจ
ไม่ใช่ครับ
รถตู้
ถูกครับ เรามาเปิดดูกันเลยนะครับ <laughs> คุณบ้าเขายัง ดิด <laughs> ไปดูกันครับดูกันครับ <laughs> ดูทันไหมครับ มาแล้วครับ อ่ะ อันนี้เปิดจริงๆนะครับ อ้าวติดกล่องครับ ว้าวโยนเลยครับ นี่คือรถตู้นะครับนี่ครับ รหัสรถคืออะไรนะครับไอ้ทะเบียนรถคืออะไรนะครับ M9230 นะครับ ไหนจะมาดูนะครับว่ามันจะเปิดประตูรถอะไรแบบคันก่อนได้หรือเปล่าครับ
คันนี้ไม่มีเสียง
คันนี้ไม่มีเสียงนะครับ จะเปิดได้ไหมครับ เปิดได้ครับ ด้านหลังรถเปิดได้ไหมครับ ด้านหน้ารถเปิดได้ไหมครับ <laughs> ด้านหน้าเปิดได้ครับ ประตูหลังรถเปิดได้ไหมนะ คันนี้เปิดได้ทุกอย่างนะครับ แต่รถคันนี้เราไม่รู้นะคะว่ามันชื่อว่าอะไร
คันนี้ชื่อว่า โตโยต้าเอาผาดครับ
ฉะนั้นคลิปรีวิววันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ